สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ P.A Navigator นะครับ จะมานำเสนอรีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นรีวิว
อีก 50 เมตร
ประจำปี
ให้เลี้ยวขวา
2020 นะครับ เป็นคลิป EP ที่ 27 นะครับผมนะครับ วันนี้ Admin มานำเสนอชุดจอติดรถยนต์ระบบ Android แท้ตัวใหม่ที่เพิ่งออกเตรียมรองรับเดือน 12 ปลายปีของปี 2020 เลยนะครับ กับจอ 7 นิ้ว Alpha ตัวใหม่ล่าสุด เจนใหม่ล่าสุดจากทางเพจ P.A Navigator เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองชมสเปคและรีวิวกันเลยนะครับ
อีก300 เมตร ให้เลี้ยวซ้าย ใช้ทางเลี้ยวซ้ายที่สอง
ครับผมขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับ Admin จะมาทำคลิปรีวิวสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวอัปเกรดนะครับผมซึ่งเตรียมออกมาจำหน่ายในช่วงเดือนธันวาคมของปี 2020 นี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Alpha Coustic ทุกท่านรู้จักดีนะครับตัวนี้นะครับจะแตกต่างอย่างไรกับตัว gen ที่แล้วจะมีสเปคแบบไหนกับตัว gen ที่แล้วราคาเป็นอย่างไรกับตัว gen ที่แล้ว ก็ขอมาชมรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับจากทางเพจ P.A Navigator นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวลองมาชมสเปคกันนะครับซึ่งถ้าเป็นลูกค้าที่รู้จักเพจ P.A Navigator ดีอยู่แล้วจะทราบว่า Admin นะครับจะไม่มีการเชื่อสเปคจากหน้า UI System เด็ดขาดนะครับผมเราจะโหลดแอป CPU Z หรือแอปทั่วๆไปที่มีตาม Play Store เพื่อมาเช็คสเปคให้ดูนะครับวันนี้ Admin ก็ได้ทำการโหลดแอปพลิเคชัน CPU Z มาให้ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะครับเปิด CPU Z ขึ้นมาเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสเปคนะครับก็เช่นเดิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นชิปเซตตระกูล Cortex นะครับผมเป็น Allwinner A23 นะครับผมเป็นตัว ARM Cortex A7 นะครับเป็น CPU Speed วิ่งอยู่ที่ 1.2 GHz ทั้ง 4 core นะครับ CPU 4 core วิ่งเต็มนะครับอยู่ที่ 1.2 GHz ทั้งหมดนะครับผมการ์ดจอ GPU Render นะครับเป็น Mali 400 MP นะครับผมนะฮะโอเคต่อมานะครับในส่วนของ device นะครับ device นะครับ total RAM นะครับคือเป็น RAM 2 GB นะครับเป็น RAM 2 GB เต็มๆนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของ internal storage นะครับผม internal storage ก็จะอยู่ในส่วนของ16 GB นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของใน System นะครับมานะครับเห็นไหมครับเป็น Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเป็น Android 10.1 แท้นะครับเป็น 10.1 แท้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมและล่าสุดจากทาง Alpha ได้แจ้งมาว่าตัว display หน้าจอได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมให้เป็นจอที่เป็นจอแก้วหรือจอกระจกนะครับเป็นจอกระจกแบบ IPS คมชัดขึ้นไปอีกนะครับเทียบเท่ากับชุดจอตรงรุ่นของทางค่าย Alpha เลยนะครับผมนะฮะก็นี่คือตัวอัปเกรดขึ้นมานะครับส่วนหน้า UI System ก็จะเป็นเหมือนกับหน้าของตัว Gen ที่แล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานพื้นฐานได้ครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้นะครับผมนะฮะนี่ Play Store เดี๋ยวลองชมนะครับ Play Store ปั๊บ สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมจาก Play Store ได้นะครับ เป็นแสนๆแอปนะครับผมนะฮะต้องการใช้งานอะไรก็โหลดแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะฮะแอปพื้นฐานทุกอย่าง Admin ลงให้ครบนะครับ Admin ลงให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ YouTube ไร้โฆษณานะครับ Spotify นะครับทีวีออนไลน์นะครับ JOOX นะครับผมNetflix นะครับNetflix ใช้งานได้ไหมครับใช้งานได้ไหมครับดมนะครับสามารถเข้าใช้งาน Netflix ได้นะครับผมสามารถเข้าใช้งาน Netflix ได้นะครับผมฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เราสามารถแชร์ Wi-Fi ให้ตัวเครื่องเสียงได้นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับผม ก็สามารถเข้าใช้งาน Netflix ได้นะครับผมสามารถเข้าใช้งาน Netflix ได้โอเค นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถฟังเพลงนะครับฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะครับก็จะมีแฟลชไดรฟ์นะครับผมมีฟังเพลง FM ฟังเพลงวิทยุนะครับจากรถโดยตรงนะครับดู YouTube ดูอะไรได้หมดนะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาชมว่าอุปกรณ์ในกล่องนะครับอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกก่อนนะครับก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับผมเป็นชุดสายไฟเป็นชุดสายไฟ power ของตัวชุดเครื่องเสียงเองนะครับผมนะฮะต่อจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ USB นะครับผม USB เอาไว้สำหรับฟังเพลงเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผมนะฮะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับผมก็จะมีในส่วนจะมาในชุดจะมาเป็น2สายนะครับผมจะมาเป็น2สายนะครับผมจะมาเป็น2สายนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของแจ็คเชื่อมต่อ RCA port ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น video input video output นะครับช่องต่อ pre out 1คู่สัญญาณนะครับผม นะฮะช่องต่อ audio in นะครับผมนะฮะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ แจ็คของชุดกล้องมองหลังนะครับผมแจ็คของชุดกล้องมองหลังนะครับผมนะฮะรองรับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เสารับสัญญาณ GPS ออฟไลน์ คุณภาพสูงนะครับจากทางของ Alpha นะครับผมมาด้วยนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของชุดขาจับวิทยุนะครับของทาง Alpha ที่แถมมาให้เอาไว้ modify หน้างานนะครับผมนะฮะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของน็อตนะครับน็อตนะครับเอาไว้ขันตัวเครื่องนะครับผมแถมมาให้นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเป็นสิ่งที่เพจ P.A.NAVIGATOR ทำเป็นพิเศษให้นะครับก็จะเป็นในส่วนคู่มือ นะครับคู่มือต่างๆนะครับ Admin จะมีทำให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดสายไฟนะครับ wiring diagram อะไรคืออะไร Admin ทำเพิ่มเติมให้นะครับผมนะฮะเพื่อจะง่ายกับลูกค้านะครับนะฮะสินค้าทุกชุด Admin ทดสอบและลงโปรแกรมให้หมดทุกชุดนะครับผม ทดสอบให้หมดทุกชุดโอเคเดี๋ยวทีนี้ลองมาดูว่าตัวเครื่องนะครับคร่าวๆนะครับเราตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นลองฟังเพลงนะครับผมลองฟังเพลง สามารถฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับผม EQ แต่เรามาชม EQ กันบ้างนะครับ EQ มีมากถึง 10 band นะครับสามารถปรับอิสระได้หรือว่าจะปรับเป็นในส่วนของ สำเร็จรูปก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมนะฮะ สามารถปรับ phase เลื่อน balance เสียงลำโพงได้ปกตินะครับผมนะฮะกำลังขับอยู่ประมาณ 50 วัตต์นะครับ channel คูณ 4นะครับผมค่อนข้างดีนะครับและในขณะที่เราฟังเพลงนะครับในขณะที่เราฟังเพลงเราสามารถปิดหน้าจอได้นะครับผมนะฮะ ไปที่ข้างในนะครับผม นะฮะไปหาแอปที่ชื่อว่า Screen saver นี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมสามารถพักหน้าจอก็ได้นะครับนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะครับผมนอกเหนือจากนี้นะครับปิดหน้าจอก็ได้นะครับผมสามารถปิดหน้าจอก็ได้แล้วแต่ เราต้องการให้เป็นแบบไหนนะครับตัวนี้ทำได้หมดเลยแหละครับตัวนี้ทำได้หมดนะครับโอเคหลังจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของฟังวิทยุ FM นะครับฟังวิทยุ FM นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟล์วิดีโอบ้างนะครับผมไฟล์วิดีโอรองรับไฟล์ Full HD นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดไฟล์วิดีโอนะครับ คมชัดนะครับคมชัดนะครับ ตามสไตล์ของจอ IPS นะครับผมนะฮะคมชัดเทียบเท่ากับพวกจอตรงรุ่นตัวแพงเลยนะครับ โอเคครับต้องเหนือจากนี้นะครับต้องเหนือจากนี้นะครับผม แอปพื้นฐานนะครับ Admin ทำการจัดลงให้ครบนะครับจัดลงให้ครบทุกอย่างลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับผมลูกค้าใช้งานได้เลยก็จะมีในส่วนของรองรับ control ที่พวงมาลัยก็ได้นะครับผมรองรับ control ที่พวงมาลัยก็ได้เราสามารถตั้งค่า นะครับตั้งค่าได้เลยนะครับผมนะ control ที่พวงมาลัย steering wheel นะครับผม แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังจะมีบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือฟังเพลงจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมนอกเหนือจากนี้ก็จะมีในส่วนของ GPS offline นะครับเดี๋ยว Admin ให้ดูตัวอย่างสั้นๆของ GPS offline นะครับ นี่คือตัวอย่างของโปรแกรม GPS offline ของทางร้านนะครับผมนะฮะ จะได้แผนที่ปี 2020 ล่าสุดนะครับและ Admin มีบริการอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับอัพให้ฟรีปีละ1ครั้งประมาณหลังเดือน 10 เป็นต้นไปนะครับผมนะฮะ
อีก300 เมตร
ไม่ต้องใช้งาน Google Map นะครับผมนะฮะใช้แบบออฟไลน์ไปเลยนะครับกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับแผนที่ใช้งานครบถ้วน
ให้เลี้ยวขวา
77 จังหวัดนะครับผมมีแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วนะครับแจ้งเตือนจุดอันตรายต่างๆนะครับนะฮะมีแจ้งเตือนทางข้ามรถไฟนะครับสามารถรายงานรถติดได้นะครับผมนะครบถ้วนครบทุก
อีก 50 เมตร ให้เลี้ยวขวา
ฟังก์ชันสำหรับ GPS ออฟไลน์ของ จากเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับก็คงจะรีวิวสั้นๆในส่วนของ GPS ออฟไลน์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับผมนะฮะตัวนี้นะครับออกแบบมา UI ค่อนข้างไหลลื่นนะครับผม Admin คิดว่า ตอบสนองมือค่อนข้างดีนะครับตอบสนองมือค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างไหลลื่นนะครับฮะค่อนข้างโอเคแล้วจอค่อนข้างคมเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาจากตัวเก่านะครับผมนะอัปเกรดขึ้นมาจากตัวเก่านะครับผม GPS offline นั้นนะครับ GPS ในส่วนของ GPS offline นั้นเราสามารถฟังเพลงพร้อมกับนำทางก็ได้ตัวนี้สามารถทำงานแบ่ง2จอได้นะครับ ตามหัวต้นคลิปนะครับสินค้านะครับเป็นสินค้าใหม่รับประกัน1ปีได้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเป็น Android เวอร์ชัน10.1 แท้นะครับจากเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับ 10.1 แท้นะครับจากเพจ P.A.NAVIGATOR ถ้าสเปคไม่ตรงปก Admin ยินดีคืนเงินให้โดยที่ไม่เอาเครื่องคืนนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับติดต่อโดยตรงนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0860053945นะครับหรือ add ไลน์มาที่นะครับ พิมพ์ at sign นะครับพิมพ์ p.a.navigator นะครับ p.a.navigator นะครับผมมี at sign ด้วยนะครับหรือเข้ามาที่ Facebook นะครับค้นหา Facebook p.a.navigator นะครับหรือ p.a.navigator เวอร์2นะครับผมก็จะได้สินค้า ดีๆจากเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับผมก็คลิปนี้ Admin ก็คงจะรีวิวสั้นๆเอาไว้ประมาณนี้นะครับเผื่อ จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าที่สนใจสินค้าดีๆนะครับงานคุณภาพสเปคตรงปกและสเปคตรงใหม่ล่าสุดเท่านั้นนะครับผม Admin เปิดจำหน่ายในราคา 2,590 บาทนะครับ 2,590 บาทนะครับในกรณีส่งพัสดุนะครับถ้าเป็นลูกค้าโอนชำระ Admin ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเป็นบริการเก็บเงินปลายทางราคาสินค้าพร้อมค่าเก็บเงินปลายทาง 2,680 บาทเก็บหน้างานไม่ต้องโอนเงินนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับนะฮะชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับผมก่อนปีใหม่นี้อย่าลืมหาเครื่องเสียงดีๆคุณภาพดีๆสักเครื่องนะครับไว้ใช้งานนะครับผมก็คลิปนี้ Admin ก็คงขอจบรีวิวสั้นๆเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะสไตล์ Admin ก็คือรีวิวแบบ no script นะครับอยากให้ลูกค้าได้พบกับความ real แล้วก็ความจริงของตัวเครื่องเสียงว่าเป็นอย่างไรทำอะไรได้บ้างกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ